โอ้ทรายดูนุ่มๆจังเลย นี่ในของเล่นของเขานะคะ ของเล่นมีเยอะนะคะ ค่อนข้างใหญ่นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่อง Little Arrinmon นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ซาฟารีการ์เด้นนะคะ แถวถนนพัฒนาการในกรุงเทพนี่เองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าข้างในมีอะไรบ้างเนาะไปดูกัน จ้า
จ้า จ้า จ้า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 
นี่อันนี้เป็นส่วนของค่าใช้จ่าย Water Play นะคะสำหรับทุกวัย 150 บาทนะคะ น้องอลินมาติดข้อมือก่อนค่ะ มาติดข้อมือก่อน
อารีมาขอติดให้มา
มาติดข้อมือก่อนเดี๋ยวน้องวันนี้น้องอลินจะเข้าไปเล่นกับพี่ฟ้านะคะ นี่นะคะที่นี่เขาก็จะมีในส่วนของคาเฟ่นะคะจะเป็นในส่วนของร้านอาหารที่เป็นคาเฟ่นะคะแล้วก็ในส่วนของที่เป็นสนามเด็กเล่นแล้วก็ในส่วนของสวนน้ำนะคะ ชั้น2ที่เป็นห้องสำหรับจัดปาร์ตี้เด็กจัดสัมมนาเด็กอะไรอย่างงี้ นี่ในของเล่นของเขานะคะ ของเล่นมีเยอะนะคะ ค่อนข้างใหญ่นะคะ สถาน โอ้ทรายดูนุ่มๆจังเลย ไปกินข้าวกันก่อนไหมลูกเดี๋ยวค่อยมาเล่นไหมคะ โอ้ทรายเป็นแบบทรายนุ่มๆนะคะทรายละเอียดละเอียด แหว อันนี้จะเป็นในส่วนของที่เรียกว่า Dancing Shark นะคะ ของเขาก็จะเป็นแบบเป็นไม้ทั้งหมดเลยนะคะ ผู้ใหญ่ขึ้นได้ มีหน้าผาให้ปีนด้วย นี่โอ้ร่มเย็นเลยค่ะ ไม่ได้ร้อนอย่างที่คิด ไม่ได้ร้อนอย่างที่คิด อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของบาร์ร้านอาหารนะคะ เมนูเขาก็จะราคาไม่แพงนะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 70 กว่าบาท 80 บาท แล้วแต่รายการนะคะ แต่ว่าของกินก็ไม่ได้มีให้เลือกเยอะนะคะ ส่วนใหญ่ก็เป็นอาหารเด็กๆ ข้าวผัดอะไรอย่างเงี้ย ช้อนจานเด็กมีพร้อมนะคะ และนี่เป็นในส่วนของโซนขนมหวานสำหรับสายหวานที่ชอบนะคะ ดูเหมือนน่าจะมีผักสลัดขายด้วยนะคะ นี่ กินทุกอันเลย น้องอลินอยากเล่นน้ำไหมคะ มีสระน้ำด้วยนะลูก ต้องมีชุดว่ายน้ำก่อน น้องซื้อชุดว่ายน้ำก่อน เดี๋ยววิ่งเล่นก่อนแล้วกัน เอาให้ร้อนก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ายน้ำโอเค พี่กำลังทำอะไรคะ
กำลังฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ด้ามจับ
ฆ่าเชื้อใช่ไหมคะ ขออนุญาตสัมภาษณ์นะ
ใช่ครับ ใช่
อันนี้คือเวลาน้องมาเล่นทุกครั้งเราก็จะต้องฉีดใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็จะ
เพื่อเป็นการแบบ
อ่า
ระวังเรื่องโควิดอย่างนี้ค่ะที่นี่เปิดนานยังจ๊ะ
ถูกต้อง เปิดเมื่อธันวาปีที่แล้วครับต้นเดือนธันวา
ธันวาปีที่แล้ว
ใช่ครับ
แสดงคนรู้จักเยอะไหม คนมาเยอะไหม เพราะเหมือนที่จอดรถยังโล่งๆ
มาเยอะนะครับในช่วงมีแค่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ดูน้อยลงไป
อ๋อ พี่คิดว่าคนน่าจะอาจจะยังรู้จักน้อย แต่พอมาแล้วคือแบบดีร่มรื่นไม่ร้อน ขอบคุณค่ะ
ครับ
สะอาดนะทุกคนมาได้นะทุกคน ไปเล่นสไลเดอร์กันดีกว่าไปไหม ไปไหมคะสไลเดอร์ไหม ไปไหมใส่รองเท้าไปเล่นสไลเดอร์กันดีกว่าไปเดี๋ยวแม่พาไปไปอันนี้ก็เป็นจุดล้างมือหลังจากเล่นของเล่นเสร็จนะคะ ก็เป็นอ่างไซส์เล็กอ่างเด็กนะคะ แล้วก็มีสบู่ให้ด้วย เยอะแยะเลย นี่นะคะ อันนี้เป็นหน้าตาของข้าวผัดที่เราสั่งมานะคะ คืออร่อยค่ะ เยอะนะคะ มีแบ่งไว้ให้น้องด้วย สั่งจานเดียวกินได้2 คนเยอะจริง เดี๋ยวเรามาชิมเมนูคั่วไก่ต่อนะคะว่ารสชาติเป็นไง อร่อย ผ่านทุกอย่างเลย ที่นี่จะมีของเล่นที่เสริมสร้างพัฒนาการค่อนข้างเยอะ ส่วนใหญ่จะเป็นของเล่นไม้ชิ้นใหญ่นะคะ เหมาะกับเด็กหลายช่วงวัยนะคะ แทบทุกวัยเลยนะคะ เล่นได้ สภาพใหม่แล้วก็แข็งแรงนะคะ ยังไม่เสื่อมโทรมยังไม่พังเนาะ เพราะว่าในส่วนของตัวคาเฟ่นี้เองนะคะ ที่นี่ก็จะมีแบบบ่อทรายหลายบ่อไปสถานที่โล่งนะคะ แล้วเขาก็จะมีเน้นปลูกต้นไม้ใหญ่ๆ ไว้สำหรับให้ความร่มรื่นนะคะ น้องเล่นกลางแจ้งตอนเที่ยงนะคะ ก็ยังสามารถเล่นได้ เพราะว่ามีลมพัดตลอดเวลา และได้ความร่มรื่นจากต้นไม้ คือแบบอาหารก็อร่อยมากเลยนะคะ คือจริงๆราคาไม่แพงเลยอ้อแต่ว่าลืมบอกไปที่นี่นะคะ ในส่วนของ2ส่วนนะคะ ในส่วนของส่วนที่เป็นสนามเด็กเล่น จะมีราคาอยู่ที่ 150 บาทนะคะ ต่อคน แล้วก็เวลาเข้ามาก็จะต้องมีเด็ก1ผู้ใหญ่1เนี้ยค่ะ เวลาเข้าต้องมีผู้ใหญ่คอยดูแล แต่ถ้าเป็นน้องโตหน่อยก็คือปลอดภัยไม่มีปัญหา เพราะว่ามีพี่ๆพนักงานอยู่ตลอดเวลาอยู่ทุกๆจุด แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นในส่วนของสวนน้ำรู้สึกว่าจะ250 บาทนะคะ แล้วก็ต้องมีผู้ใหญ่เข้าอีก1คนเหมือนกันนะคะ ก็คือต้องเสีย2คนนะคะ ในส่วนของสวนน้ำหากว่าเราไม่มีชุดว่ายน้ำมาซื้อชุดว่ายน้ำที่นี่ชุดละ200กว่าบาทก็ดีนะ เป็นชุดแบบเด็กๆใส่ได้แบบน่ารักตะมูตะมีนะคะ ที่นี่ชื่อซาฟารี การ์เด้นนะคะ อยู่พัฒนาการนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงจะปักหมุดแล้วก็แชร์ location ไว้ให้ใต้คลิปนะจ๊ะ ใครสนใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กับ Little Arrinmon ได้นะคะ อันนี้คุณไม่ได้จ้างมาจ่ายตังค์มาเองทุกอย่างเลยนะ แต่แบบดีจริง คือหาที่ให้น้องเที่ยว หาที่ให้น้องไปในวันหยุด แล้วก็วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ แล้วก็คนไม่เยอะ ต่อให้คนเยอะก็คือโล่ง แล้วพี่ๆมีการฆ่าเชื้อของเล่นทุกชิ้นตลอดเวลา เขาแบบ safety เรื่องความปลอดภัยเกี่ยวกับความสะอาด เรื่องโรคเรื่องภัยนี่คือค่อนข้างดีเลย แนะนำแม่ๆสามารถพาน้องมาได้นะจ๊ะ แล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย